ป้าจะแกงอ่อมกิน ป้าเป็นกรดไหลย้อน พริกป้าจะไม่ตำแหลกนะ แค่บุกๆให้มันแตกพอ แย่เลยเป็นกรดไหลย้อนกินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ กินกระจุกกินกระจุก อันนี้ป้าซื้อใส่ ไก่หุบบอนมานะเมื่อวานซีกหนึ่ง ซีกหนึ่งก็ เก้าสิบบาท เออ เกลียดกินไก่สดเบื่ออยากกินไก่เหนียวๆแบบนี้มั่ง มันก็ไม่เหนียวมากหรอกนะไก่ก็อร่อย โอ้โห ร้อนจัง หอมแล้ว คุณได้กินไหม ไม่ได้กินหรอก ป้าได้กินคนเดียว หอมอ่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองใส่ผักไปเลย ป้าจะไม่ใส่น้ำนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเคี่ยวไปเดี๋ยวน้ำมันก็ออก น้ำผักมันก็จะออก ป้าชอบกินแกงอ่อมที่น้ำแห้งๆกุกกิกกุกกิกพอ อร่อย หม้อเล็กไปเปล่าวะเนี่ย ไม่เล็กหรอก ผักแค่นี้ ซื้อผักอย่างเดียวก็เก้าสิบห้าบาทแล้วอะ <laughs> ซื้อก็กินดีกว่านะถุงนึง ถุงนึงสามสิบบาทเอง แต่ถุงนึงก็ให้ผักน้อยอ่ะ เวลาซื้อเขากินนะผักให้น้อยมากเลย โอเคทุกคน เดี๋ยว ใส่น้ำปลาร้าก่อน ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม โอเคเดี๋ยวมาดูปิดฝาไว้ก่อนนะ ยุบแล้วเห็นไหม ไม่ต้องใส่น้ำหรอก มายุบเร็ว เอ้ยน่น้ำผักมันก็จะออก กินเผ็ดไม่ได้อะอย่างแกงอ่อมมันต้องออกเผ็ดนิดนึง เกิดอะไรขึ้น แกงตลาดอะอร่อยนะแกงอร่อยมากเลยแต่เผ็ดป้ากินป้ากินไม่ได้ตอนนี้ ต้องรักษากรดไหลย้อนก่อน เราใส่น้ำล้างครกหน่อย อืม โอเคพอละ
ดูบ้านทำไปหมดแล้ว
เออ ด้วย ดูมันหายใจดิมันเหนื่อยมากไงวะเนี่ยน่ะ วันนี้ลุงแกดูแกก็ปล่อยมันฟรีเดย์เลยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยว
เนี่ย
ตัดหน้า
ก็บอกว่าให้ช่วยดิทำขนมไม่เสร็จจะได้ทำให้เออ
เนี่ยแล้วตัดหน้ามันหน่อยแค่นั้นแหละตรงตีนเนี่ยคอตีนแค่นั้นตัวมันต้องออก
เออ โอเคทุกคนป้าลงทุนสั่งแบตเตอเลี่ยนเลยนะเนี่ยตัดขนให้มันไม่ไหวมันออกไปเล่นแล้วลูกหญ้าเกาะเต็มไปหมด แกงป้าเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงแกจะได้กินข้าว แกงไม่เผ็ดหรอก ลุงแกคงกินได้เนี่ย เมื่อคืนเอ้ยเมื่อวาน ข้าวเย็น กับข้าวเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่ป้าไปซื้อเอ่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อขอซื้อเอ็นเขาสองร้อยเอ็นเอ็นกับเนื้อเอ็นเปื่อยกับเนื้อเนื้อตุ๋นของเขาอะ เอามาทำต้มยำ เอ้ยเออต้มแซ่บอร่อยนะ โอ้ยพ่อมึงเอ้ยเราทำเองไม่ได้แพงอยากกินนานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้กินทุกวันเราอยากกินแล้วก็ไปซื้อมากินไม่ต้องมานั่งตุ๋นให้เปลือง โอเคป้าปิดไว้ก่อนนะ นะทุกคนป้าจะไปทำงานอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวจะต้องทำขนมอีกฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้กินแกงอ่อมไก่ ไก่ฮุบบอน บ๊ายบาย